เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางวิมล ปราบเสร็จ ตำแหน่งครูอาสาสมัครตำบลบาละ กศน.อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ขอรายงานการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศประกอบด้วย หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของตำบลบาละ สอง ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ สาม ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย สี่ ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ห้า ข้อมูลความต้องการการเรียนรู้ของคนในชุมชน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ข้าพเจ้ารวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง นำนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยจัดกระบวนการมีส่วนร่วม มีการรายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนปฏิบัติการในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส และเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามเวลาที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด คน นักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบสอง คน จบการศึกษาจำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผู้เรียนไม่มาสอบตามระยะเวลาที่กำหนด ทำให้ไม่จบตามเกณฑ์การจบของหลักสูตร ครูมีความใส่ใจพยายามติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่นการเยี่ยมบ้านนักศึกษา มอบสื่อหนังสืออุปกรณ์การเรียน และสอบถามเพื่อนสนิทหรือเพื่อนบ้านใกล้เคียงเป็นต้น เอกสารรายงานสรุปผลการเรียนข้อมูลระบบไอที ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้สอบปลายภาค ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หกสิบแปด คน นักศึกษาเข้าสอบภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน เข้าสอบ สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบเจ็ด คน เข้าสอบ ยี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบห้า คน เข้าสอบ ยี่สิบ คน นักศึกษาเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ รายงานสรุปผลการเรียนข้อมูลจากระบบไอที ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุน ประสานงานและติดตามผล จากการเข้าร่วมการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการ และส่งเสริมสนับสนุน การนำกลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมกิจกรรม มีการนิเทศติดตามผลในการจัดกิจกรรม พร้อมรวบรวมรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการทักษะชีวิต โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ โครงการพัฒนาการเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชัน โครงการกีฬากศน.ชายแดนใต้เกม โครงการผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.ได้แก่ โครงการจิตอาสาสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา อบรมวิทยากรวิชาชีพสู่วิสาหกิจชุมชนออนไลน์ กิจกรรมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ เก้า ห้า ธันวามหาราช กิจกรรม หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการให้ความช่วยเหลือในด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน สี่ คน เข้าร่วมเต้นรีวิวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ เก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ณ สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้แก่ หนึ่ง งานงบประมาณ งานการเงิน สอง งานนิเทศติดตามผล สาม งานคณะกรรมการสถานศึกษา สี่ งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า งานพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำ หก งานส่งเสริมการรู้หนังสือ เจ็ด งานภาษาเพื่อการสื่อสารจังหวัดชายแดนใต้ แปด งานขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร ผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามค่าเป้าหมายทั้งสิ้น ทุกงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีคำสั่งแต่งตั้งให้รับผิดชอบตามคำสั่งปฏิบัติงานในหน้าที่ของบุคลากรกศน.อำเภอกาบัง ขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ